ทุกคนค่ะ คือจะพามาดูเจ้าเครื่องนี้ค่ะ คือที่เห็นแบบดูอวกาศเหมือนยานบินเนี่ยนะคะ มันคือเครื่อง 3D Scan ค่ะ ความเจ๋งของเครื่องนี้ก็คือว่าเราจะสามารถที่จะแบบเห็นหน้าตัวเองเนี่ยเป็น3มิติ และเวลาการประเมินก่อนทำศัลยกรรมนะคะ เราจะรู้ว่า เอ๊ะเราทำออกมาแล้วองศาที่เราจะได้เนี่ยหรือว่าหน้าของเราที่ทำเสร็จออกมาเนี่ยนะคะ จะได้ประมาณไหน คือเจ๋งมากเลยอะ นี่ค่ะทุกคนค่ะ iPad ที่คุณหมอจะเห็นหน้าเรานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่ แล้วก็จะประเมินร่วมกันนะคะ ว่าแบบหน้าที่เราต้องการ จะทำเนี่ยค่ะ หลังจากที่ทำเสร็จออกมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไง เพราะฉะนั้นนะคะ ความชัดเจนแล้วก็ความเข้าใจที่ตรงกันระหว่างคนไข้กับหมอเนี่ย มันก็จะมีความชัดเจนแล้วก็แม่นยำมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ซึ่งจะบอกว่าเป็นที่แรกในประเทศไทยนะคะสำหรับคลินิกที่มีเครื่อง 3D สแกนแบบนี้ เพราะปกติเนี่ยเครื่องนี้จะอยู่ตามโรงพยาบาลใหญ่ ๆ เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่แบบอยากจะรู้ว่าหน้าตัวเองเวลาที่ก่อนจะทำศัลยกรรมเนี่ยทำเสร็จแล้วจะออกมาเป็นหน้าตายังไงนะคะ มาสแกนได้ที่เครื่องนี้เลยค่ะที่วินเซนต์คลินิกค่ะ